สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Sasi มาเปิดคลิปในร้านอาหารนะคะ ที่ในห้างเกตเวย์นะคะ ใกล้ๆคอนโดที่ลูกสาวอยู่นะคะ วันนี้ก็มาประเดิมอีกแล้วค่ะ คือเย็นตาโฟนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเย็นตาโฟชามทั้งหมดเอ่อชามละเจ็ดสิบบาทนะคะ ก็โอเคนี่เลยค่ะ เย็นตาโฟ น่าทานมากเลยค่ะ ชามละเจ็ดสิบนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือบรรยากาศที่เอ่อที่ Sasi มานั่งกินนะคะ ก็เรียกว่าไม่ต้องมานั่งทำกับข้าวนะคะ แค่เดินมากินตามแถวนี้นะคะ มันจะมีทั้งอาหารตามสั่ง แล้วก็มีพวกก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีเอ่ออะไรนะ ส้มตำขายด้วย มีน้ำมีขนมหวานนะคะ เรียกว่าก็โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวลองมากินกันเลยนะคะว่ามันอร่อยไหมนะคะ อันนี้ก็คือชาไทยนะคะที่แยมซื้อมา เออแยมไปเอาเอาอาหารตามสั่งพวกเราสั่งข้าวผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ อีกอย่างมาแล้วค่ะ อันนี้คือผัดกะเพราไข่ดาว โอ้โห น่ากินมากเลยกลิ่นหอมมากเลย วันนี้กินเท่านี้นะคะ นี่คือช่วงบ่ายโมงนะคะ
เดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันนะคะ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน วันนี้โชคดีนะคะ คนไม่เยอะ อืม อร่อย แยมไปไหนแล้ว ก็ใช้ได้นะ อืม รสเข้มข้น อืม อันนี้ของแม่เนาะ
อืมไอ้ระวังโดนน้ำปลานะ
อืม ทีนี้ลองกะเพราไข่ดาวมั่งนะ ทีเนี้ยได้กินอาหารไทยแบบชนิดที่ว่า มันเป็นของไทยจริงๆ ผักไทยนะ นี่ อืม อร่อย อร่อยมากๆ เขาก็ผัดไทยได้นะ
ตังทอนสิบบาทจ้า
อืมเมื่อตอนที่แล้วเคยไปกินที่จังหวัดภูเก็ต แล้วเคยสั่งผัดกะเพราอะนะ บอกเขาว่าเอาเผ็ดๆตอนนั้นกินไม่ได้เลยค่ะกะเพราหมูสับบอกเอาเผ็ดๆเขาใส่เหมือนเอาเอาเอาพริกไปผัดกะเพราแล้วหมูก็มีอยู่นิดนึงแล้วก็เลยไม่มาที่นี่ก็เลยไม่กล้าสั่งที่จะบอกเอาเผ็ดๆเรามา แบบเติมน้ำปลาเอาเองดีกว่ากลัวกินไม่ได้เหมือนคราวที่แล้ว กะเพราไข่ดาวนี่คือของโปรดเลยนะคะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย ของแยมอร่อยไหม
ชิมหมูกรอบปะ
หมูกรอบไม่ค่อยชอบอ่ะมันแบบมันเลี่ยนๆไงก็ไม่รู้
ไม่มีมันอ่ะ
อืมไม่เอาไม่เอา
เอามาเลย
ทำไมอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยแต่มันไม่มีมัน
อืม มันไม่มีมันจริงๆอ่ะ อาหารไทยบ้านเราอร่อยทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวพอเรากินเสร็จเราจะไปซื้อของกันนะคะ อืม ค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย สามสิบสามองศา ก่อนออกจากบ้านมาดูเรียบร้อยแล้ว อืมอร่อย พวกเรากินกันอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูเสื้อผ้านิดนึงนะคะ แล้วก็ เออ จะไปซื้อสายนั่นด้วยเขาเรียกสายอะไร สาย สายอาบน้ำอ่ะ มันสั้น เดี๋ยวไปดูล็อกเสื้อผ้าตรงนู้นนี่ มันมีอันใหญ่ มันมีตัวใหญ่อยู่ ก็สะอาดสะอ้านนะคะเนี่ย